เพื่อนๆครับครูมานั่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ครูเคยทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตรงนี้เป็นบริเวณที่มีแดดส่องถึงนะครับตากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้ วันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับวันนี้ถ้าไม่แตกต่างก็ไม่ทำครับ จากข้อคำถามของเพื่อนท่านหนึ่งนะครับถามครูมาว่าครูครับเราจะใช้ไข่เป็ดแทนไข่ไก่ได้ไหม เอไม่เคยทำนะไข่เป็ดแต่ก็น่าจะได้และถ้าได้ระหว่างไข่เป็ดและไข่ไก่ อะไรมันจะดีกว่ากัน วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ วิธีทำวันนี้ครูจะใช้สูตรในการเตรียมอาหารจุลินทรีย์วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็มีเพียงแต่ไข่กับผงชูรสเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้แต่สิ่งที่ ครูยังไม่อยากให้สังเกตได้ก็คือขวดไหนครูจะใช้ไข่อะไรนั่นเองนะครับ พี่น้องท่านใดที่เคยทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเคยดูครูทำมาแล้วนะครับก็จะสังเกตว่าสิ่งที่ครูจะทำนั้นก็เพียงแต่จะมีผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะกับไข่หนึ่งฟองนะครับ เหมือนกันวันนี้ครูก็จะใช้ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะไข่หนึ่งฟองเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันอยู่ที่ไข่นั้นเป็นไข่อะไรเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูครูจะใส่ผงชูรสก่อนเลย ก็จะใช้ผงชูรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แบบนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อช้อนยังไม่เปียกนะครับก็เลยใส่ผงชูรสไปก่อน ต่อไปครูจะตอกไข่ใส่นะครับ แล้วก็จะตีผงชูรสกับไข่ให้เข้ากัน นี่คือวิธีการเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาชมจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าวิธีการเตรียมอาหารสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นมีเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งจากของอาจารย์หลายๆสูตรหลายๆวิธีการก็แตกต่างกันครูทำให้ดูแล้วหลากหลายรูปแบบนะครับอันแรกก็จะเป็นปกติอย่างนี้แหละ ที่สองก็จะทำให้เป็นไข่เน่าก่อนลองย้อนกลับไปดูนะครับหลายรูปแบบ สี่ห้า รูปแบบนะ ซึ่งทั้งหมด ก็เป็นข้อพิสูจน์มาแล้วว่าแดงทั้งหมดนะครับสังเกตจากก้นชามไม่มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วนั่นแปลว่าผงชูรสกับไข่รวมตัวกันได้ดีแล้วอ่ะทีนี้ครูก็จะกรอกเลย ท่านยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไข่นี่คือไข่อะไรนะเรายังไม่บอกให้ทราบนะครับแต่ครูจะกรอกไปก่อน ขวดหนึ่ง หกลิตรใช้ไข่สี่ช้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าพอแล้วแล้วเดี๋ยวเขย่าอันนี้ก็ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แม่พอดีเลยได้สี่แล้ว ก็ปิดฝา อันนี้ไม่รู้ไข่อะไรนะเขย่าซะหน่อยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ตากแดดไว้อย่างนี้ อ่ะมาดูอีกสูตรหนึ่งอีกไข่หนึ่งไม่ใช่อีกสูตรหนึ่งอ่ะมาดูครับเพื่อให้ชัวร์เอาชามไปล้างหน่อยดีกว่ามาแล้วเดี๋ยวใส่ผงชูรสก่อนดีกว่าเนาะจะได้ไม่มีข้อแตกต่าง หนึ่งช้อนเท่าๆกันนะครับ เอาละทีนี้ก็มาตีไข่ โอ้ หลายท่านถ้าเกิดคลุกคลีอยู่ในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับก็น่าจะรู้ว่าอันแรกคือไข่อะไรไข่อันหลังคือไข่อะไรแต่ก็อย่าเพิ่งแน่ใจอะไรก็ไม่แน่เสมอไป ก็ลองมาลองมาสันนิษฐานกันเล่นๆกันแล้วกันนะครับว่ามันจะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเกิดการสังเคราะห์แสงขึ้นมาไหมจากแสงอาทิตย์นะครับ หลายท่านอาจจะเคยทำแล้วแต่ครูไม่เคยทำครูก็ยังตอบไม่ได้ว่า มันใช้ได้ไหมแต่อีกอีกแหละนะ เราก็อยากรู้ต่อไปว่าอ่ะถ้ามันใช้ได้ อะไรมันจะดีกว่ากันเออนะอะไรมันจะเร็วกว่ากันนะครับ โอ้ต้องรีบทำแล้วมันจะมืดแล้ว ก็ใส่สี่ช้อนเหมือนเดิม หรือใครที่จะทดลองทำขวดเล็กนะครับเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ใส่เพียงแค่ช้อนเดียวพอนะ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอีกขวดหนึ่งก็สี่เหมือนกัน หนึ่ง อ่า พอดีเมื่อกี้ ถูกตัด ถูกตัดไปก็เลย ไม่ทันได้ดูว่าครบสี่ช้อนแต่นี่ครบนะครับสี่ช้อนพอดีแล้วก็เอามาเขย่ากันนิดหน่อย สีที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับใกล้เคียงกันมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรสีอะไรเป็นสีอะไรแล้วและท่านก็คงจะเดาถูกแต่ก็แค่การคาดเดาสิ่งที่ถูกต้องเดี๋ยวครูเฉลยตอนหลังว่าทั้งหมดนี้มันจะแดงไหมอะไรจะแดงเร็วกว่ากันหรือคุณภาพการแดงจะเป็นอย่างไรอีก ยี่สิบเอ็ด วันหรือ สาม สัปดาห์มาพิสูจน์กันครับแต่ครูจะทำให้ดูวันต่อวันเลยนะว่าสีมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะพรุ่งนี้เจอกันครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สี่ ขวดที่ครูทำเปรียบเทียบระหว่างไข่ไก่และไข่เป็ดก็ไม่รู้ว่าขวดไหนจะเป็นไข่ไก่และขวดไหนจะเป็นไข่เป็ดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นชัดๆเจนตอนนี้ครับมีอยู่สองขวดนี้ให้สีแดงแน่นอนแล้วนะครับใช้เวลาอีกไม่นานก็แดงแล้วส่วนขวดนี้กับขวดนี้ออกเป็นสี <laughs> ช้ำเลือดช้ำหนองออกจากชมพูอ่อนๆนะครับเป็นคล้ายๆสีโอรสเราก็มาดูกันต่อนะครับว่าขวดไหนจะเป็นสีหรือสีไหนเกิดจากไข่ประเภทไหนครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดไม่รู้อันไหนแหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับจากการเฝ้าสังเกตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูติดตามแล้วก็บันทึกภาพไว้ให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะต่อเนื่องกันมานะครับณวันนี้มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับสามสัปดาห์ครบแล้วแต่ว่าสีของเขานั้นยังไม่จัดเหมือนกับชุดที่เคยทำพวกนี้นะครับขวดนี้ดั้งเดิมอายุก็นานกว่าแล้วนะครับอันนี้เกือบ เกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับที่ทำเอาไว้ก็ทำแล้วก็ไล่ใช้กันไปใกล้หมดก็ทำตั้งต้นใหม่มันก็จะมีหมุนเวียนแต่ไม่ทำเยอะไม่ทำขนาดใหญ่นะครับอันนี้ปัจจัยอื่นๆนั้นครูจะไม่ขอกล่าวถึงแต่ส่วนปัจจัยที่เรานำมาเปรียบเทียบแล้วก็จากปัจจัยที่เพื่อนๆถามขึ้นมาว่าไข่เป็ดสามารถที่จะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นได้หรือไม่และถ้าเป็นได้อย่างไหนจะดีกว่ากันก็เห็นแล้วนะครับสรุปแล้วเป็นได้ไหมเป็นได้นะครับทั้งที่เป็นไข่เป็ดและไข่ไก่แต่คุณภาพในการแดงอย่างไหนดีกว่ากัน ลองเอ่อทายดูสิครับว่าอันไหนคือไข่เป็ดอันไหนคือไข่ไก่อ่า ทายในใจจากดูตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ สรุปว่า มันแดงทั้งหมด และสองขวดนี้มีสีแดงที่ใกล้เคียงกันดังนั้นน่าจะเป็นไข่ประเภทเดียวกันหรือเปล่าส่วนขวดนี้ กับขวดนี้สีจะค่อนข้างใกล้เคียงกันดังนั้นน่าจะเป็นไข่ประเภทเดียวกันหรือเปล่าสรุปก็คือ เปล่าเลยครับ ขวดนี้กับขวดนี้เป็นไข่คนละชนิดกัน ขวดนี้เป็นไข่เป็ดครับ ขวดนี้เป็นไข่ไก่ เช่นเดียวกันสองขวดนี้ขวดนี้เป็นไข่ไก่และขวดนี้เป็นไข่เป็ด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะครับมันมีปัจจัยในการทำให้แดงได้เห็นไหมครับสีจะออกค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนอันนี้มีความแตกต่างทั้งทั้งที่เป็นไข่ชนิดเดียวกัน นะครับเป็นไข่ชนิดเดียวกันแต่มันมีความแตกต่างปัจจัยอื่นๆครับอันนี้ครูก็ไม่อาจคาดเดาได้แต่ตอนนี้อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย แน่นอนละเขาสามารถแดงได้แน่นอนนะครับแต่ว่า ครูจะทิ้งเวลาไปอีกก็คือจะใช้ของเก่าให้หมดไปก่อนนะครับก็ใช้ไล่ไปเรื่อยๆแล้วขวดตัวนี้ก็จะถูกขยับไปเรื่อยๆแล้วครูก็จะทำใหม่อีกชุดหนึ่งต่อไปเรื่อยๆวิธีใช้วิธีวิธีทำทำประมาณนี้ครับเพียงพอแล้วนะครับ ในรอบเดือนหนึ่งก็ทำไว้อย่างนี้เป็นชุดหนึ่งชุดนี้เดี๋ยวเดือนนี้ก็หมดแล้วแล้วเดือนนี้ขยับไปเดือนหน้าอันนั้นทำใหม่นะครับทำแบบนี้อย่าทำจนเก่าจนเก็บนานเกินแล้วก็จะเกิดปัญหาว่าจะใช้ได้ไหมนั้นทำแล้วก็หมุนเวียนใช้อย่างนี้จะดีกว่านะครับก็สรุปว่ามีไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดได้นะครับให้ผลเหมือนกันคือแดงเหมือนกันนะครับมีไข่ไก่ก็ใช้ไข่ไก่ไปตามปกติมีไข่อะไรก็ใช้ไข่อันนั้นอย่าไปถามเรื่องไข่อย่างอื่นอีกแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ได้คำตอบจากการปฏิบัติจริงแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยนะครับกดตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทำแล้วก็หมุนเวียนใช้อย่างนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าภายใน เห่า เห่าหอน มันเห่าให้เพรียกหมดเลย